โจ้ไปช่วยหน่อย
แม่ครับ
ขอแรงผู้ชายไปช่วยยกปุ๋ยหน่อย
มาเสร็จแปลงที่5แล้ว ตอนนี้มาแปลงที่4
รวดเร็วมาก งานเร็วมาก อีกพี่แอน ครึ่งหนึ่ง
นะตอนนี้แม่บุญถิน
แถวแถวแม่บุญถินนะครับ
กับพี่แอนกำลังไปแปลงที่ 4
ไปถึงนู่นแล้วก็เสร็จเพราะว่าข้างบนเสร็จแล้ว ครับผม
แปลงนี้แปลงเล็ก ไม่ต้องไปเพิ่มแล้ว
อีกนิดนึง หว่านไปให้ถึงตัวแม่บุญถินยืนอยู่ครับ ก็เสร็จ โอเคพี่แอน
ปุ๋ยมาแล้ว
กลับมาเลย ข้างบนเสร็จแล้ว
ปุ๋ยมาแล้วไปลอกนู่นเลยกัปตันไปนู่นเลยไปทางตอไม้น่ะ
โอเค เอาไปไล่ต่อไปเลยครับตรงนี้เสร็จแล้วเหลือแค่เก็บ
ตรงที่เสือยืนนะวะ
กัปตันกำลังยกปุ๋ยมาครับ FC ทุกท่าน
โอเคนะคะ น้อง
นะนี่นะครับ
ตัน นะคะแล้วก็
ร่วมด้วยช่วยกันนะพัฒนา ข้าวที่ปลูกที่นี่ก็จะได้เป็นข้าวที่เลี้ยงยูทูบเบอร์นะครับชุมชน
เราจะได้ทานกันทุกคน
เราจะได้กินข้าวที่นี่แล้วนะครับ
ช่อง
ปลูกช่วยกันปลูกช่วยกันใส่ปุ๋ยนะครับดูแลร่วมกัน พี่แอนครบ8ละไม่มีมือกด
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe ช่องแอนแฟมิลี่นะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะหว่านปุ๋ยนะคะ
เดี๋ยวเราถือคุไปนะครับทุกท่าน
ในแปลงข้าวนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็
ไปจุดต่อไปครับ
แดดออกแล้วนะคะเมื่อกี้ฝนตก ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมเวลาเราช่วยกันแป๊บเดียวเสร็จนะครับทุกท่านไม่ได้ถึงชั่วโมงหรอกนะฮะ
มันยังไม่แห้งดีเท่าไหร่เลย
นะประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละนะ แต่ถ้าทำคนเดียวนะครับครึ่งวันก็ไม่เสร็จวันหนึ่งก็ไม่
วันหนึ่ง
วันหนึ่งอย่างน้อยครับ
วันหนึ่งก็ไม่เสร็จ
เพราะ ครับ อย่างน้อยวันหนึ่งนะครับ ผมลองมาแล้วนะของผมก็6 ไร่นี่ผมหว่านอยู่ครึ่งวันนะฮะ อันนี้เรามีคนช่วยเราก็เสร็จเร็วครับนะเรามีการวางแผนในการช่วย คนลงไม่ได้ก็คือเดินขอบเอามันก็จะเหลือแต่ตรงกลางครับพี่น้อง
เราต้อง
ครับ
แป๊บเดียวนะครับ
โยกย้ายอุปกรณ์ตามไปด้วย
ครับ เราช่วยอย่างหนึ่งไม่ได้เราก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งได้ครับนะ
เอ๊ะก็แม่ถินอยู่ไหนเนาะ
อยู่นี่ค่ะ
ใครลงน้ำไม่ได้ให้หว่านตรงคันนาเด้อ ถ้าเท้าใครมีปัญหามีแผลมีอะไร
เอาไปให้แม่ถินเลยให้แม่ถินลงแปลงที่3
ใครลงได้ก็ลงลุยตรงกลางนะครับ
จะซ้ำที่เด้อ
โอ้เรามีตุ่มตามกับแมงทับพลูมาช่วยนะครับเราก็ได้พักเหนื่อยเนาะ ป้าไทยบ้านนะครับ
บ้านก็หิ้วอุปกรณ์ให้ ลงไม่ได้
ครับ เอาไกลๆแมงทับพลู สุดแรงเลย เอาให้สุดแรงมัน ครับ
มีสองหนุ่มมาก็เจอดี
เอาให้สุดแรงนั่นแหละ อย่าไปอ้อมแรง เราต้องการให้มันไปได้ไกลๆนะครับมันจะได้เสร็จเร็วนะครับ โอ้ยเหลืออีก2แปลงก็เสร็จแล้ว
นู่น
ก็เหลือข้างในตะกร้าแล้วก็ตรงนี้หลัง
ตรงนี้ต้อง
บ้านตาชานนะครับ
บ้านลุง
หลังบ้านตาชาน บ้านตาชานหลังนี้นะ
ของลุงนะครับ
<laughs>
ของป้าแตนนะครับ FC นะครับ
ตอนนั้นนู้นลูก
นู่นมีคนไปหวานอยู่ใครก็ไม่รู้
อ๋อพี่แอนโอเค
มาดูด้วยเด้อ
แต่ว่าตรงนี้ครึ่งนึง
แมงทับพลูไม่หวานแล้วไม่ต้องย้อนมาเด้อ
ตัวไหนหวานแล้วให้ดูแนวกันด้วย
วานบนคันนาวานบนคันนา
อ้อมเลยแมงทับพลูถ้ายังไม่หมด เอาอ้อมกลับมา <laughs> ให้มันเหลือแต่ตรงกลาง
เพิ่มเลยเพราะว่าสำรองไว้ให้
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่แอนมีแม่บุญถินแมงทับพลู
ไม่หมดแน่เลย
นะครับพี่ครับผม
ที่เราแกะ
เราก็ลงหนักๆตรงนี้ก็ได้
วิ่งโน้นอ่ะวิ่งก้าน่ะ
วันนานาเด้อ
เอาหนาๆเลยปุ๋ยเรายังเหลือเยอะ ตอนแรกเรากลัวมันไม่พอไง
ใช่เนาะมันคือมันหลายแปลงเนาะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้ามันไม่ยังไงเดี๋ยวค่อยเพิ่มอีกก็ได้
ครับ ตอนนี้เราก็จะเพิ่มปุ๋ยให้หนักมือขึ้นนะครับให้แบบหนาๆขึ้น ตอนแรกเรากลัวไม่พอเพราะพื้นที่เยอะนะครับ เราก็แต่ทั่วนะครับ บอก FC ทางบ้านว่าทั่วไหมทั่วครับ
ไม่เราก็เป็นชาว
แต่ว่า เราเป็นชาวนากันมานะครับ
หวานเป็นกันทุกคนนั่นแหละ
ครับผมหลายคนหวานเป็น
จุดประสงค์ที่เขาไม่ได้ลงคือว่าเท้าไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
แผลเป็นแผลที่เท้า
เป็นแผลครับนี่สองข้างเลย
ช่วงที่ดำอ่ะยังมีหายเลย
<laughs> ของผมเพิ่งโดนกัดไปวันก่อนนี้ใช้บาทหน้าบ้านแล้ว
นี่ไงนี่
มดแดงไฟกัด มันกัดแล้วมันคันแล้วมันก็เป็นตุ่มใสๆแล้วมันก็
ไม่หายเลย
แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่ <laughs> แล้วก็คัน <laughs> แล้วก็เกาแล้วก็คันแล้วก็แผลมันก็เลยไม่หายสักทีนะฮะ
แปลงนี้ตรงกลางยังไม่ได้ลงแม่ทิน
ตรงกลางยังไม่ลง
ไม่ได้ลงเด้อตรงกลางอ่ะ
เหลือ
จ้า
ลุงจิมกลางๆอ่ะลงเลยลุงจิม
ด้านข้างอย่าหวานมากเด้อมันจะเฮ้ย
โอ้โห
ลุง อะไรขนาดนั้นระวังเด้อเขาให้ใส่รอบกออย่าไปใส่ตรงกอ
ใส่ได้ ใส่ได้
เดี๋ยวมันนั่นเด้อ
มุดเข้าขากางเกงแล้วครับตอนนี้
เวลามันร้อนมันเหี่ยวเฉาไปเลยนะ ลุงเล่นใส่เยอะขนาดนั้นนะ
<laughs>
ข้างกลางกลางบ้า
เอาเลย <laughs>
นเหมือนหว่านโปรยทาน เนี่ย เฮ้ยเล่นกับลุงเนี่ยแพรวพราวไปหมดเลย
อืม
ว้านะ
นี่
ได้ช็อตเด็ดด้วยนะเนี่ย
แอดแอนหวานมาแล้วนะคะ
ว้า
หว่านยังไงให้โลกจำนะฮะ
ลีลา
หว่านยังไงให้โลกจำกระโดดไปด้วย
นี่โอ้โห
แมงทับพลูตักไปให้แอดเสือหน่อยก็ได้เด้อตักไป
ว้า
ตักเผื่อใครสำรอง นี่นะคะน้องก็มาช่วยงานนะคะแมงทับพลูนะคะ
ตรงนี้ก็หวานแล้วเด้อเอาไม่ได้
วันนี้แมงทับพลูมาช่วยงานคุณลุงด้วยนะคะ
นี่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ลุงจิม
FC จ๋า
ถ่ายอยู่
นี่ค่ะ
ครับ
มาเมื่อวานนี้มาวันนี้เจอดีเลย
ครับ ก็ <laughs>
ครับ
นวลน่ะโอ้ย
ว้าวหวานให้โลกจำ
<laughs> ดูลีลาการหว่านปุ๋ยลุงจิมนะฮะ
เปิดน้ำมานั่ง
FC ลุงจิมอย่าลืมมากดไลค์ให้เรานะฮะ <laughs> ถ่ายด้วย <laughs>
FC ลุงจิมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้ป้าไทยบ้านด้วยนะ
ครับช่อง adisornfamily ด้วยนะครับนะ อ้าว FC ลุงจิมก็มาดูผ่านช่องพวกเราไง
ใช่
นี่ ตอนนี้เรา ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออยู่แปลงเดียวครับ แปลงใหญ่นะครับ
ปุ๋ยพอไหมเราผสมพอหรือเปล่า
พอไหมฮะ ในกระบะหมดหรือยังครับ
ในกระบะ ยัง
ยัง ถ้ายังก็น่าจะได้อยู่นะฮะ
อ๋อสงสัยหน้ามันนู่นมันเยอะเกินเสือ
ใช่ น้ำมันเยอะเกิน
ตามเลยก่อน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อะ
สวัสดีครับ